สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 8 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 8 มีนาคมปี 2567 ราคาทองในประเทศระหว่างวันยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุบสถิติเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องเป็นรายวัน นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ 36,350 บาทต่อบาททองคำ Gold Spot ระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลที่บริเวณ 2,161 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 103.142 ถึง 103.354 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 35.548 ถึง 35.660 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังการแถลงต่อสภาคองเกรสของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่ไม่ได้ต่างจากที่เคยส่งสัญญาณไว้ ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไม่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ รวมถึงยังไม่อาจระบุถึงช่วงเวลาในการเริ่มปรับลดได้เช่นกัน ขณะเดียวกันนะคะ ประธานเฟดได้ยืนยันความเป็นไปได้ต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ประกอบกับข้อมูลตลาดแรงงานออกมาชะลอตัวลงตลาดจึงคลายความกังวลต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการแถลงรอบครึ่งปีของนายเจโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพิ่มเติม เกี่ยวกับนโยบายการเงินและเศรษฐกิจสหรัฐเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,130 ดอลลาร์และ 2,120 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,110 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,160 ดอลลาร์และ 2,170 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,180 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 8 มีนาคมปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 7 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 8 มีนาคมปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 36,250 บาท ขายออก 36,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 35,595 บาท 68 สตางค์ ขายออก 36,850 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 7 ราคาเป็นบวกไปที่ 400 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ